สวัสดีครับ วันนี้ผมขอ โอกาสแนะมาแนะนำ ตัวไม้ใบอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ถือว่าเป็น ไม้ที่มี เป็นมงคลนะครับ ตามความเชื่อของ คนบ้านเรานะฮะ แล้วก็ใบเขายังมีประโยชน์ในการนำมาใช้เป็น ภาชนะรองรับอาหารนะครับ แทนพวกภาชนะที่เป็นมลพิษนะครับนะครับ นั่นก็คือ เล็บครุฑลังกานั่นเองครับ เล็บครุฑลังกาเป็นไม้พุ่มนะครับ มีขนาด เล็กถึงกลางนะฮะ ครับผม ที่จุดเด่นที่เขามี ลักษณะพิเศษก็คือว่าใบเขาครับก็จะเป็นลักษณะของ มีขอบยกขึ้นนะครับ คล้ายๆเป็นชามเล็กๆนะฮะ ซึ่งสามารถที่จะเอาไปใช้ในเป็นภาชนะรองรับอาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทอดมัน เป็นอาหารจัดโต๊ะนะครับ ที่จะสร้างความสวยงาม แล้วก็ยังลด การใช้พลาสติกอีกด้วยนะครับผม อันนี้เป็นตัวอย่างที่ ผมปลูกไว้ในเข่งนะฮะ ลักษณะตัวต้นเล็บครุฑลังกาเนี่ยเขาจะชอบแสงรำไรนิดนึงนะฮะ ความชื้นก็น้ำก็ไม่ต้องมากครับ ก็การดูแลปลูกก็ง่ายๆ ก็คือผสมดินปลูกนะฮะ แบบรุ่งโปร่งๆหน่อยนะฮะ แล้วก็พอลงปลูกเขาเริ่มที่จะ แตกใบแล้วก็เริ่มให้ปุ๋ยหมักครับ เดือนละครั้งก็ได้ครับ พร้อมพรวนดิน เดี๋ยวลองลองไปดูลักษณะใบแล้วก็ลักษณะตัวการขยายพันธุ์แล้วกันนะครับ ที่ผมใช้ที่บ้านครับ ครับ อย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นะครับว่า ใบ ของเขาจะมีลักษณะเป็นทรง ถ้วยนะครับ สามารถนำมาเป็นภาชนะรองรับอาหารได้อย่างดีทีเดียว ครับ อย่างเช่นตัว ที่ผมเอามาให้ให้ให้ท่านได้เห็นเนี่ยครับ เป็นใบที่ผมตัดออกมาจากต้นเมื่อสักครู่นี้นะครับ เรียกว่าต้นต้นแม่ก็ได้ครับ ตัวต้นแม่ก็ ปลูกไว้ ในเข่งก็ได้สัก สามสี่ ปีแล้วครับ ตัวนี้ พอเขาโตได้เต็มที่ผมก็สามารถที่จะ ตัดกิ่งเอามาชำได้นะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยครับ เป็นกิ่งชำ ด้วย กระถางนะครับ ชำได้สัก เดือนถึงไม่เกินสองเดือนนะครับ เขาก็จะเริ่มแตก รากออกมานะครับ แล้วก็มีใบ นะครับ ต้นนี้ ที่เห็นนี่ก็คือสามารถที่จะเอาไป ปลูกขยายลงดินหรือว่าขยายกระถางให้เขามี ขนาดที่ทรงพุ่มที่โตขึ้นได้นะครับ ใบเล็บครุฑลังกาครับ เป็น ไม้ใบอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ผม อยากจะให้ทุกท่านได้ลอง หามาปลูกที่บ้านครับ ใบ ใช้เป็นภาชนะรองรับอาหารขึ้นโต๊ะสวยๆครับ ลดการใช้พลาสติก แถม เป็นต้นไม้มงคลนะครับ ช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ภายในบ้านได้ครับ หามาปลูกกันนะครับผม